มันงูมาไวเนาะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ
เคหะ
Attention please. This train is for เคหะ
เคหะมันก็ฮอดแล้วเนาะ
มาแล้วมาแล้ว จากแบริ่งไปปากน้ำ เที่ยวงานเจดีย์ ถึงแล้วถึงแล้วปากน้ำ เดินทางมาด้วยรถไฟ นี่คือหอชมเมือง นี่คือชิงช้าสวรรค์ มาฮอดมาถึงแล้วงานเจดีย์ ปากน้ำ ปี หกแปด จัดหนักจัดเต็ม สิบสองวัน สิบสองคืน มีผู้คนเป็นร้อยเป็นพัน มาเที่ยวซื้อของกินของใช้ของที่ระลึกมากมาย รวมอยู่ในงานเดียวกัน งานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม มาดูมาเบิ่งมาชม ดูดูบรรยากาศ ก่อนเข้าในงาน ผู้คน เยอะแยะเต็มไปหมด ตอนนี้กำลังเดินไป ถ่ายบรรยากาศก่อนเข้างาน บรรยากาศภายในงาน ก็มีของเล่น เต็มไปเบิด ดูดูดู มีเรือเหาะ มีชิงช้าสวรรค์ สามารถขึ้นดูได้ ชมเมืองสมุทรปราการ อย่างสวยงาม มีของเล่นเสียวๆทั้งนั้น เสียงกรี๊ดกร๊าด ยกซ้ายยกขวา บอกเลยงานนี้ของเล่นเพียบ มีตุ๊กตาปาโป่ง มีบ้านผีสิงอีก โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมด เฮ้ย แม่สาวน้อย มีมองกล้องอีกนะแม่สาวน้อย ดูดูผู้คน รอคิวเข้าแถว เพื่อจะมาเล่นของเล่นในงานเทศกาล บอกเลยว่างานนี้อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แต่ก็คงเป็นไปบ่ได้เด้อ บอกเลยงานนี้เสียวดีเสียวหลาย ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง บัตรหนึ่งร้อยบาท ต้องรอคิวผู้คนเต็มไปหมด แล่นกระจาย แล่นกระจาย ต่อมาก็ฝนตกซะงั้น อยู่ใต้ฟ้าอย่าได้กลัวฝน ดูดูคนมาซื้อของกินของใช้ ฝนตกก็หยุดความตั้งใจของคนไม่ได้เด้อ ปีละครั้ง ปีละครั้ง งานนี้บอกได้เลยว่า คนใดบ่มาก็ถือว่าพลาด เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกก็ต้องใส่เสื้อกันฝน งานเขายิ่งใหญ่ ดูดูดู ดูบรรยากาศไปด้วยกัน ของกินเพียบ ฝนเริ่มหยุดแล้ว ผู้คนก็เริ่มเริ่มทยอยลงไป ตอนนี้ก็อยู่บนสะพานอยู่บนอุโมงค์ไป
ที่ละเจ็ดสิบ
กล่องละห้าสิบ หมูกรอบหมูกรอบ อร่อย อร่อย
น้ำพริกอีกนะคะรสชาติก็สูตรเด็ด
โอ้ยจะเป็นอ่ะ
ทานรับประทานอาหารเมืองสุโขทัยสูตรของพ่อเองเลยนะคะสมุนไพรเครื่องเทศนะคะหมักจนเข้าเนื้อเลยกระเทียมพริกไทยนะคะย่างไฟ พร้อมพร้อมค่ะเดินทาง ตลอดไป ราคาราคาของสุโขทัยมาแล้วจ้ะราคาถูกที่คิดมารีบจองกันแล้วรถ